ช่างนานะครับช่างนาจำได้ไหมว่าเราเทพระ องค์ปฐมเนี่ยไปกี่องค์แล้ว
แปดสิบเจ็ดองค์ครับ
แปดสิบเจ็ดองค์แล้ว
ครับ
เห็นเทมาทุกองค์ไหม
เทหมดทุกองค์ครับ
โอ้โหก็ได้บุญมากไม่ตกนรกแล้วนะ <laughs> ถูกหวยรวยไปเลยนะเออรู้สึกไงรู้สึกไงบรรยากาศที่ เอ่อที่เราทำบุญแบบนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับ
อ่า แล้วเรามีประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์อะไรในจิตใจหรือว่าที่เจอบ้างไหมครับ
ก็เคยมีสมัยตั้งแต่ ทำแรกๆนะครับสบายใจขึ้นนะครับ
อ่า อ๋อหรือว่าฝันเห็นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราไปทำ
นิมิตเนี่ย
อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วท่านเมตตาช่วยเราอะไรเงี้ย
ก็
มีไหม
น่าจะ ช่วยเยอะครับ
อ๋อช่วยยังไงช่วยยังไงบ้าง
ครับ
ที่เรารู้สึกได้
ก็ แต่ก่อนก็เหมือนกับ ครับไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะไม่เจ็บไม่ป่วยครับ
อ๋อ
ครับ
คือหมายถึงเราสร้างพระรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเจ็บป่วยเลย
ใช่ครับ
แต่เมื่อก่อนเป็นเนี่ยเมื่อก่อนป่วย
เมื่อก่อนค่อนค่อนข้างไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ไม่ค่อยแข็งแรงเออ ถ้าเราพูดกันนะเออ แล้วช่างนานนอกจากเทแล้วมีหน้าที่อะไรอีกเทได้จากเทหล่อแล้ว
ผมมีหน้าที่ พ่นครับพ่นสี
พ่นสี
ครับ
อ๋อที่พี่เห็นในในในที่คลิปให้ดูเหรอ
ครับ
อ๋อเอ้ยแล้วพี่ให้พระไปยัง
ให้ไปแล้วครับ
อ่าเออเออ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
พ่นสีมีสีอะไรบ้าง
ก็มีสีทอง สีขาว สีเขียว ครับ สีเขียวมรกต
อ่าสีเขียวมรกต
ครับ
สีขาว
ครับ สีขาวมุก
สีมุก
ครับขาวมุก
อ่าสีทองทองคำนะ
ครับสี ครับ
ทองเปลวนะ
ครับ
เออชอบสีไหนสุดหรือว่าชอบทั้งหมดเลย
ชอบสีไหนสุดผมว่าสีเขียวดูสวยครับ
นะเฮ้ยใจตรงกันเลย
<laughs> ชอบสีเขียว
<laughs> แล้ว แล้วที่เขามาอัญเชิญไปวัดต่างๆเนี่ยสีอะไรมากที่สุด
สีขาวครับ
สีขาวมุก
ครับ สีขาวมุก
อ๋อ เคยไปส่งด้วยตัวเองไหม
เคยไปครับ
ที่ไหนบ้าง
ที่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น บ้านน้อง
น้องน้องเมียพี่มณฑล
อ๋อน้องแฟนพี่มณฑลอ๋อ
แฟนพี่มณฑล ครับ
แล้วที่บ้านเรามีไหม
ที่บ้านผมก็ไป
ช่างนาอยู่ที่ไหน
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษก็ศรีสะเกษติดกับเขมรเนี่ย
ครับ
<laughs> ศรีสะเกษ เอฟ ซี เป็นไง work ไหมปีนี้
ปีนี้อะครับ
อ่า
<laughs> ปีนี้ไม่
โควิด
โควิดเล่นงานแล้ว
<laughs> เอ
<laughs> ค่อนข้างแย่
อ แล้วมีพระที่เอ่อวัดต่างๆที่ที่วัดที่ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีมานิมนต์ไปบ้างไหม
มีครับ
มีใช่ไหม
ครับมี
หลายองค์ยัง
ประมาณสี่องค์แล้วครับ
สีสีอะไรสีอะไร
มีสีขาวกับสีเขียว
สีขาวมุก กับสีเขียว
ครับ
มรกตโอ้โห
ครับ
อ่าช่างนารู้สึกว่า เอ่อทุกวันนี้เรามาหล่อพระ ได้บุญยังไงเราคิดในใจว่าเอ๊ะมันเป็นบุญยังไง
ผมก็ หวังไว้ว่าชาติหน้าจะ
อ่า
นู่นแหละครับ
ไม่ลำบากนะ
ครับ
เออต้องได้ดีโลคนก็ไปกราบไหว้บูชา
<laughs> นั่ง นั่ง
พูดถึงพูดถึงเอ่อพี่มณฑลนิดหนึ่งครับว่าเขามานำบุญเราแล้วเรารู้สึกยังไงกับหัวหน้าท่านเนี้ยครับ
ครับ
เหมือนพี่นะเหมือนพี่มากกว่าเป็นหัวหน้านะเออเหมือนเจ้าเหมือนพี่มากกว่าเจ้านาย
พี่ พี่ ครับ พอรู้ ครับรู้จักคน
ในความรู้สึกเราที่แกมานำบุญให้เราได้ทำแบบเนี้ย รู้สึกไง
รู้สึกดีมากครับที่แกพาทำทำบุญมาตลอด แกเป็นคนแบบพาทำบุญทำ
อืม ใจเย็นเนาะ
ก็มีช่วงใจร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีด้วยเหรอ
<laughs> แต่แกก็ค่อนข้างจะควบคุมอารมณ์ดี
อ๋อเหรอ
เพราะแกเคยพาไปรับศีลรับอะไรจากวัดเกตุ
รับสินกี่ข้อแล้ว
ผมรับข้อเดียวครับ
ข้อเดียว
ข้อสุรา
พรุ่งนี้ไปแกตุม
ครับไปครับ
รับห้าอีกสี่ข้อเลย
<laughs>
เออพรุ่งนี้งานอะไรพรุ่งนี้งานอะไร
ผู้ริงานทอดกฐินครับ
อ่าแล้วแล้วช่างนาวอะไรเอาอะไรไป
ครับ ผมไม่
เราเรามีหน้าที่อะไร
ไป มีหน้าที่ขน
อ๋อ
พวก เตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยครับไปช่วยกันกับ
อ๋อ ทหารราบทหารราบ
ครับ
เอ่ออุปกรณ์
<laughs> ไป ครับ
ต่างๆนะครับ
ครับ
ไปแต่กี่โมงครับ
ไปก็ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้ครับ
อ๋อเจ็ดโมงเจ็ดโมงโอเค
ก็รวมหลายๆคนไป
ครับครับครับ
ครับ
วันนี้ ก็ดีใจด้วยนะครับตั้งนานนะครับมาทุกครั้งก็เจอกันเนาะ
<laughs> ครับ
เออไม่ได้คุยกันแบบเอ่อแบบส่วนตัวแบบนี้วันนี้ขอบพระคุณแล้วก็โมทนา
ครับ
กับบุญทุกครั้งนะที่ทำมานะครับ
ครับ